พี่น้องประชาชนที่เคารพรักทั้งหลาย เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา ผมได้นำพระราชกฤษฎีกายุบสภาผู้แทนราษฎรทูลเกล้า บัดนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ตราพระราชกฤษฎีกายุบสภาผู้แทนราษฎรเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งรัฐบาลจะได้นำเอาพระราชกฤษฎีกานี้ประกาศในราชกิจจานุเบกษาในวันพรุ่งนี้คือวันที่สิบพฤษภาคม เป็นผลให้มีการยุบสภาผู้แทนราษฎรต่อไป นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างล้นพ้นที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้ทรงใช้พระราชอำนาจภายใต้รัฐธรรมนูญทำให้การปกครองของประเทศไทยในระบอบประชาธิปไตยเดินหน้าต่อไปได้ พี่น้องประชาชนที่เคารพครับ การยุบสภาผู้แทนราษฎรนั้นหมายถึงการสิ้นสุดลงของวาระของสภาผู้แทนราษฎรและรัฐบาล แต่สำหรับผม ผมเชื่อว่าการยุบสภาผู้แทนราษฎรครั้งนี้เป็นการเริ่มต้นใหม่ด้วย เป็นการเริ่มต้นสำหรับพี่น้องประชาชนอีกครั้งหนึ่งและเป็นการเริ่มต้นการเดินหน้าประเทศไทยในการที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆของพี่น้องประชาชนและครอบครัวอย่างมีประสิทธิภาพต่อไปภายใต้กระบวนการของประชาธิปไตย ผมจึงประกาศยุบสภาผู้แทนราษฎรในครั้งนี้ด้วยความเต็มใจอย่างยิ่งและด้วยความหวังว่าพี่น้องประชาชนจะได้ใช้โอกาสที่สำคัญนี้ในการขับเคลื่อนประเทศไทยไปข้างหน้าและแก้ไขปัญหาต่างๆที่ยังคงค้างอยู่ การสิ้นสุดของสภาผู้แทนราษฎรหรือวาระของรัฐบาลจากการยุบสภาในครั้งนี้ ไม่ได้หมายความว่างานของรัฐสภาหรืองานของรัฐบาลจะสิ้นสุดลง ตรงกันข้ามผมตระหนักดีว่าในปัจจุบันนี้ ยังคงมีปัญหามากมายที่พี่น้องและครอบครัวยังต้องเผชิญอยู่ในปัจจุบัน พี่น้องประชาชนและครอบครัวจำนวนมากยังต้องเผชิญกับปัญหาค่าครองชีพข้าวของแพงมีรายได้ไม่พอกับรายจ่าย และรอคอยที่จะให้มีการเดินหน้าในการแก้ไขปัญหาในเรื่องนี้ พี่น้องประชาชนและครอบครัวจำนวนมากในชนบท ยังรอคอยที่จะเห็นการพัฒนาชีวิตความเป็นอยู่โครงสร้างพื้นฐานสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆให้มีมากกว่าที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน เพื่อที่จะได้มีคุณภาพชีวิตที่ดี ลูกหลานคนไทยจำนวนมากยังคงต้องการโอกาสทางการศึกษาที่ดีขึ้น ทั้งในแง่ของคุณภาพทั้งในแง่ของโอกาสในการที่จะเรียนต่อไปจนถึงระดับปริญญาหรือระดับของอุดมศึกษา พี่น้องประชาชนและอีกหลายคนต่อหลายครอบครัวยังคงวิตกกังวลทุกข์ใจกับปัญหายาเสพติด ซึ่งเป็นภัยคุกคามที่กัดกร่อนความมั่นคงไม่ใช่เฉพาะสำหรับประเทศเท่านั้นแต่หมายถึงชีวิตของ คนในครอบครัวชีวิตของคนในชุมชนชีวิตของคนในสังคม และยังคงมีปัญหาอื่นๆครับที่เป็นงานที่ยังต้องทำต่อไปไม่ว่าจะเป็นการป้องกันปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชันหรือแม้กระทั่งปัญหาที่เกิดขึ้นในบริเวณชายแดนกับประเทศเพื่อนบ้านบางประเทศ ซึ่งการเดินหน้าแก้ไขปัญหาเหล่านี้ เป็นโอกาสดีของพี่น้องประชาชนในการเลือกตั้งที่จะเป็นผู้ตัดสินใจว่าเราจะเดินหน้าประเทศไทยในการแก้ไขปัญหาต่างๆเหล่านี้อย่างไร พี่น้องประชาชนที่เคารพรักครับ แม้ว่าผมจะได้กล่าวถึงงานจำนวนมากที่เราจำเป็นจะต้องทำต่อไป แต่เราคงไม่ได้เริ่มต้นจากศูนย์ครับ เพราะว่างานหลายอย่างนั้นก็ได้มีการเริ่มต้นมาแล้วท่ามกลางภาวะความยากลำบากที่ประเทศไทยต้องเผชิญกับวิกฤตซ้อนวิกฤตมาเป็นระยะเวลากว่า ห้าหก ปี พี่น้องประชาชนคงจำได้ครับว่าปัญหาทางการเมืองของเราเริ่มต้นมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ซึ่งมีการชุมนุมประท้วงรัฐบาลในเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชัน ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ก็เกิดการปฏิวัติรัฐประหารทำให้ระบอบประชาธิปไตยของไทยต้องสะดุดลง ต่อมาก็มีเรื่องของคดียุบพรรคการเพิกถอนสิทธินักการเมืองซึ่งส่งผลกระทบต่อระบบการเมืองอย่างมาก และก็ต่อมาก็มีรัฐบาลซึ่งไม่สามารถทำงานได้ภายใต้ความขัดแย้งของพี่น้องประชาชนในสังคม แม้กระทั่งในช่วงรัฐบาลของผมก็มีการชุมนุมการประท้วง การก่อเหตุจลาจลจนนำมาสู่เรื่องของความสูญเสีย ซึ่งสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ได้ส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อภาพลักษณ์ของประเทศต่อเศรษฐกิจการค้าการลงทุนการท่องเที่ยวและแน่นอนที่สุดก็คือชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชน แต่ผมพูดได้อย่างเต็มปากเต็มคำครับว่าท่ามกลางภาวะความยากลำบากเหล่านี้ปัญหาที่เป็นปัญหาพื้นฐานของพี่น้องประชาชนนั้นก็ได้มีการเดินหน้าในการแก้ไขได้มีการเริ่มต้นนโยบายหลายสิ่งหลายอย่างซึ่งทำให้เราสามารถที่จะใช้เป็นประโยชน์ในการเดินหน้าทำงานต่อไป ก่อนที่ผมจะเข้ามารับตำแหน่งนั้นเศรษฐกิจไทยของเรากำลังได้รับผลกระทบอย่างรุนแรงจากเศรษฐกิจโลก อัตราการขยายตัวติดลบคนกลัวกันว่าจะมีคนว่างงานพุ่งสูงไปถึงหนึ่งล้านสองล้านคน สุดท้ายการฟื้นฟูเศรษฐกิจ การกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาลทำให้การว่างงานนั้นไปแตะที่ เจ็ดแสน คนเพียงระยะเวลาสั้นๆลดลงมาอย่างรวดเร็วเหลือ สามแสน คน ฟื้นเศรษฐกิจให้กลับมาขยายตัวเป็นบวก การส่งออกการท่องเที่ยวสูงสุดเป็นประวัติการณ์แม้แต่ดัชนีตลาดหลักทรัพย์ก็สูงสุดในรอบเป็นสิบปี ถามว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้ทำให้เศรษฐกิจดีเป็นที่พอใจหรือไม่ก็ต้องตอบครับว่าไม่พอใจเพราะตราบเท่าที่ยังมีพี่น้องประชาชนและครอบครัวตั้งแต่แม่ฮ่องสอนลงไปนราธิวาสจากกาญจนบุรีไปอุบลราชธานียังคงมีปัญหาที่รายได้ไม่เพียงพอกับรายจ่ายเราพอใจไม่ได้ แต่ขณะเดียวกันเราก็พูดได้ว่าการแก้ไขปัญหาปูทางไปสู่การสร้างเศรษฐกิจที่ดีเป็นงานที่เราได้เริ่มต้นแล้ว ก่อนที่ผมจะเข้ามารับตำแหน่ง พี่น้องประชาชนและหลายครอบครัวมีภาระมากครับทั้งในเรื่องการศึกษาของลูกหลานทั้งในเรื่องของการดูแลผู้สูงอายุคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย รัฐบาลได้มาเริ่มต้นนโยบายเรียนฟรี สิบห้า ปีลดภาระค่าใช้จ่ายทางการศึกษาต่างๆได้นำโครงการเบี้ยยังชีพถ้วนหน้ามาให้พี่น้องประชาชนที่มีอายุเกิน หกสิบ ปีแบ่งเบาภาระให้กับพี่น้องประชาชนไปได้ ถามว่าเพียงพอหรือไม่ก็ต้องตอบว่าไม่พอเพราะ ผมเชื่อมั่นว่าครอบครัวของพี่น้องนั้นก็ต้องการที่จะมีหลักประกันความมั่นคง และการสร้างโอกาสให้กับลูกหลานมากกว่าที่เป็นอยู่ แต่งานที่ทำสิ่งเหล่านี้นั้นเราไม่ได้เริ่มต้นจากศูนย์เราได้เริ่มต้นแล้ว ก่อนที่ผมจะเข้ามารับหน้าที่เกษตรกรซึ่งเป็นคนส่วนใหญ่ของประเทศเผชิญกับภาวะความไม่แน่นอนอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดินฟ้าอากาศไม่ว่าจะเป็นความผันผวนในเรื่องของราคาของพืชผล รัฐบาลนี้ได้เข้ามาเริ่มต้นโครงการประกันรายได้ เป็นการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรแบบครอบคลุมทั่วถึงเงินสดไปถึงมือเพื่อเป็นหลักประกันในเรื่องของรายได้เป็นครั้งแรกทำให้พี่น้องเกษตรกรทำการเกษตรและไม่ขาดทุน พร้อมๆกันไปก็ได้อนุมัติโครงการประกันภัยพืชผลที่จะมีการใช้ต่อไปปลายปีนี้ ถามว่าเพียงพอหรือยังในการที่จะยกระดับความเป็นอยู่ของพี่น้องเกษตรกรให้เป็นที่พึงพอใจก็ต้องตอบว่ายัง แต่ขณะเดียวกันก็พูดได้เช่นเดียวกันว่า งานที่จะยกระดับความเป็นอยู่ของพี่น้องเกษตรกรได้เริ่มต้นอย่างแท้จริง พี่น้องครับ นอกเหนือจากเรื่องของเศรษฐกิจและปากท้องแล้ว ปัญหาที่เกิดขึ้นในเรื่องของความขัดแย้งทางการเมืองก็เป็นอีกปัญหาหนึ่ง ซึ่งยังหนักหน่วงอยู่ แน่นอนที่สุดถามว่าวันนี้มีความปรองดองสมานฉันท์หรือยังก็ต้องตอบว่ายัง แต่ขณะเดียวกันสองปีที่ผ่านมารัฐบาลได้ยืนยันความเป็นนิติรัฐของประเทศ ให้เห็นว่าประเทศไทยนั้นปกครองด้วยกฎหมาย และก็สามารถทำให้ภาวะต่างๆกลับเข้ามาสู่ความเป็นปกติระดับหนึ่งที่จะคืนอำนาจให้แก่พี่น้องประชาชนได้ ดังนั้นงานที่จะสร้างความปรองดองสมานฉันท์ก็ได้เริ่มต้นแล้วเช่นเดียวกัน ยังคงมีปัญหาอื่นๆอีกไม่ว่าจะเป็นปัญหายาเสพติดการทุจริตคอร์รัปชันหรือปัญหาทางสังคมอื่นๆซึ่งยังต้องแก้ไขต่อไป แต่ในทุกเรื่องเหล่านี้ผมก็ยืนยันได้ว่างานได้เริ่มต้นแล้วในการป้องกันปราบปรามในการที่จะแก้ปัญหาแบบครบวงจรซึ่งสามารถที่จะเป็นฐานในการที่จะทำงานแก้ไขปัญหาเหล่านี้ได้ต่อไป วันนี้ผมจึงบอกได้ว่าแม้เรามีงานที่ต้องทำอีกมากแต่เราไม่ได้เริ่มต้นจากศูนย์และวันนี้การตัดสินใจของพี่น้องประชาชนจึงเป็นการตัดสินใจว่าวิธีที่ดีที่สุดที่จะเดินหน้าประเทศไทยแก้ไขปัญหานั้นคืออะไร พี่น้องที่เคารพครับการตัดสินใจในวันนี้ในเรื่องของการเดินหน้าประเทศ จึงเป็นการตัดสินใจว่าเราจะให้ประเทศของเรานั้นเดินไปในทิศทางไหน จะเดินไปข้างหน้าหรือจะเดินถอยหลังหรือจะเดินวนจมปลักอยู่กับปัญหาความขัดแย้งที่ผ่านๆมาซึ่งทำให้ปัญหาอีกหลายอย่างของพี่น้องประชาชนที่เป็นปัญหาที่แท้จริงไม่ได้รับการแก้ไข จากวันนี้ไปนักการเมืองพรรคการเมืองทั้งหลายก็คงจะได้รณรงค์หาเสียงนำเสนอวิสัยทัศน์ความคิดนโยบายในการแก้ไขปัญหาต่างๆวันนี้คงไม่ใช่โอกาสที่ผมจะมาพูดจาปราศัยทางการเมืองครับ แต่ขอเปิดใจว่า ในฐานะที่ได้ทำงานมาสองปีกว่าๆนั้นอยากจะเห็นประเทศของเรานั้นเดินหน้าไปอย่างไร ผมหวังว่า ไม่ว่าพี่น้องประชาชนที่ดูอยู่ในขณะนี้ จะนิยมชมชอบพรรคการเมืองใด ใส่เสื้อสีอะไรหรือแม้กระทั่งไม่สนใจในทางการเมือง เราน่าจะเห็นตรงกันในบางเรื่อง ในเชิงนโยบายผมว่าเราน่าจะเห็นตรงกันว่า ความจำเป็นในการที่เราจะต้องช่วยพี่น้องคนยากคนจนคนมีรายได้น้อย ให้มีรายได้ที่เพียงพอต่อสู้กับปัญหาของแพงค่าครองชีพเป็นสิ่งที่มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง ใครจะมาเป็นรัฐบาลก็ตามต้องยกระดับรายได้เพิ่มค่าแรงเพื่อให้พี่น้องคนยากคนจนของเรานั้นมีรายได้ที่เพียงพอมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ไม่ว่าพรรคการเมืองใดจะมาเป็นรัฐบาลหรือใครจะมาเป็นนายกรัฐมนตรี ผมหวังที่จะเห็นว่าการให้ความสูงความสำคัญสูงสุดกับลูกหลานของเราในเรื่องของการศึกษายังจะต้องทำต่อไป ทำอย่างไรจะให้ลูกหลานของเรามีโอกาสเรียนสูงๆและได้รับการศึกษาที่มีคุณภาพเป็นหลักประกันในเรื่องของการมีรายได้มีอาชีพและมีชีวิตที่ดีต่อไป ไม่ว่าพรรคการเมืองใดจะมาเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลผมก็ยังจะจะเห็นว่า ชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องเกษตรกรนั้นมีความแน่นอนมีหลักประกันความมั่นคงมากยิ่งขึ้น นอกเหนือจากการคงระบบประกันต่างๆเอาไว้ ก็ยังจะต้องมีการเพิ่มในเรื่องของค่าตอบแทนกำไรหรือรายได้ของพี่น้องเกษตรกรให้ลืมตาอ้าปากพ้นจากความเป็นหนี้เป็นสินสามารถที่จะมีเงินออมและมีความมั่นคงในชีวิตได้ต่อไป และไม่ว่าใครจะมาเป็นรัฐบาลก็ตาม ผมหวังที่จะเห็นการปราบปรามยาเสพติดอย่างจริงจังสม่ำเสมอต่อเนื่อง เพื่อให้ภัยคุกคามภัยนี้มันพ้นออกไปจากสังคมไทยของเราและทำให้ลูกหลานของเรานั้นอยู่ในสังคมที่มีความปลอดภัย แต่นอกเหนือจากทิศทางในเชิงนโยบายแล้ว สิ่งที่สำคัญไม่ยิ่งหย่อนไปกว่านั้นก็คือหลักการในการบริหารบ้านเมือง ผมคิดว่าเราควรจะเห็นตรงกัน ว่าจากวันนี้ไป การเมืองการปกครองของไทยนั้นต้องยึดมั่นในระบอบประชาธิปไตย ไม่เดินออกนอกเส้นทางไม่เดินออกนอกรัฐธรรมนูญไม่เดินออกนอกกฎหมาย ผมคิดว่าเราควรจะเห็นร่วมกันครับว่า การเมืองในวันนี้ต้องเป็นการแข่งขันในทางความคิดทางนโยบายอย่างสร้างสรรค์ ไม่ใช่การยุยงให้เกิดความขัดแย้งด้วยการปลุกระดมจนนำไปสู่เรื่องของความรุนแรงหรือความสูญเสีย ผมคิดว่าเราควรจะเห็นตรงกันครับว่าการสร้างความเชื่อมั่นความศรัทธาในรัฐบาลจะต้องเกิดจากการยึดมั่นในเรื่องของความโปร่งใสไม่ใช่ปล่อยให้ปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันมาทำลายศรัทธาของประชาชน และผมคิดว่าเราควรจะเห็นตรงกันครับว่าใครก็ตามที่จะเข้ามาเป็นรัฐบาลมาบริหารประเทศ จะต้องยึดมั่นผลประโยชน์ของส่วนรวมและผลประโยชน์ของประเทศเท่านั้นไม่ใช่เห็นแก่ประโยชน์ของตัวตนของพวกพ้อง ของพรรค ผมขอถือโอกาสนี้ ขอบคุณเพื่อนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ขอบคุณรัฐมนตรีขอบคุณข้าราชการทุกท่านที่ได้ทำหน้าที่ของตนในการทำงาน ทำให้รัฐบาลสามารถที่จะผลักดันงานหลายอย่างออกมาได้ แต่เหนือสิ่งอื่นใดผมขอถือโอกาสนี้ขอบคุณพี่น้องประชาชน ที่นอกเหนือจากจะมอบความไว้วางใจผ่านสภาผู้แทนราษฎรให้ผมมาดำรงตำแหน่งหัวหน้ารัฐบาล ซึ่งถือเป็นเกียรติประวัติสูงสุดของตัวผม ตลอดระยะเวลาสองปีกว่าๆที่ผ่านมาผมซาบซึ้งในกำลังใจความเข้าใจและการสนับสนุนของพี่น้องประชาชนในการทำงานของผม และทุกวันที่ผมตื่นขึ้นมาผมตระหนักอยู่เสมอว่า ความไว้วางใจที่พี่น้องมอบให้นั้นเป็นสิ่งที่ผมต้องตอบแทนด้วยการทุ่มเททำงานเต็มความสามารถไม่มีสิทธิ์เหนื่อยไม่มีสิทธิ์ท้อแท้ไม่มีสิทธิ์ท้อถอย บางวันเป็นวันที่ผมทำงานแล้วมีความสำเร็จผลประโยชน์ต่างๆตกสู่พี่น้องประชาชน นั่นคือความภาคภูมิใจ นั่นคือความพึงพอใจของคนที่เป็นนักการเมืองอาชีพอย่างผม แต่อีกหลายวันผมทราบดีว่า งานของผมไม่ประสบความสำเร็จ ซ้ำร้ายไปกว่านั้นบางวันก็ทำให้พี่น้องประชาชนหลายส่วนผิดหวัง แต่ไม่ว่าจะเป็นวันที่พี่น้องประชาชนสมหวังหรือผิดหวังนั้นขอให้มั่นใจได้ว่าผมได้ทำเต็มความสามารถเพื่อที่จะตอบแทนสิ่งที่พี่น้องประชาชนได้มอบให้ผมตลอดระยะเวลาสองปีกว่าๆที่ผ่านมา วันนี้หน้าที่ของผมกำลังสิ้นสุดลงแต่หน้าที่ของพี่น้องประชาชนซึ่งเป็นหน้าที่ที่ยิ่งใหญ่กำลังจะเริ่มขึ้น นั่นคือการตัดสินใจชี้ชะตาทิศทางและอนาคตของบ้านเมืองเพื่อแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนเองและแก้ไขปัญหาให้กับประเทศไทยที่เรารักทุกคน พี่น้องครับ ผมมีความเชื่อมั่นในการตัดสินใจของพี่น้องประชาชนในครั้งนี้ ขอขอบคุณครับ